กูมีเรื่องจะเล่าให้พวกมึงฟัง นี่คือเรื่องจริง กุสตาฟจระเข้ที่ไม่ยอมตาย ริมแม่น้ำรูซิซีและทะเลสาบแทนกันยีกา ในประเทศบุรุนดีแอฟริกา มีชื่อหนึ่งที่ชาวบ้านไม่กล้าเอ่ยถึงยามค่ำคืน กุสตาฟ เขาไม่ใช่ตำนาน แต่เป็นจระเข้น้ำเค็มตัวจริง ที่เชื่อกันว่ายาวกว่า หก เมตร หนักเกิน หนึ่ง ตัน และอาจฆ่าชีวิตมนุษย์ไปแล้วมากกว่า สามร้อย คน กุสตาฟไม่เหมือนจระเข้ทั่วไป เขาไม่ล่าสัตว์เพื่อกิน แต่เลือกมนุษย์ พยานเล่าว่าเขาโจมตีเรือ พลิกมันทั้งลำ แล้วลากคนลงน้ำต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน หลายครั้งมีการยิงเขาด้วยปืน แม้แต่ระเบิด แต่กุสตาฟก็ยังหายไปในน้ำราวกับไม่เคยบาดเจ็บ บนลำตัวของเขามีรอยแผลเป็นจากกระสุนและโลหะ เหมือนหลักฐานว่าเขาเคยตายมาแล้ว แต่ไม่ยอมอยู่ที่นั่น นักล่าชื่อดังเคยพยายามจับเขา วางกับดักขนาดใหญ่ ใช้เวลาหลายปี แต่ไม่เคยสำเร็จ แล้ววันหนึ่งกุสตาฟก็หายไป ไม่มีศพ ไม่มีหลักฐาน ไม่มีคำยืนยันว่าเขาตายแล้ว ชาวบ้านเชื่อว่าเขาแค่ย้ายถิ่นไปยังแม่น้ำสายอื่น และถ้าคืนนั้นน้ำในแม่น้ำนิ่งผิดปกติ นกหยุดร้อง ลมไม่พัด บางทีกุสตาฟอาจกำลังอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด เพราะนักล่าที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องถูกพบ เพื่อให้คุณรู้ว่ามันยังอยู่ที่ไหนสักแห่งในแม่น้ำนี้ก็เป็นได้